เนี่ย ไปกินแล้วมันระวังก้างนะผมบอกไปก่อน ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนคือก็ผมนะครับพบพ่อกับผมนะฮะพี่จ่าครับผม มาพี่น้องนะบ่ต้องอย่างมากมายดอกนะครับนะสำหรับตอนนี้ก็คือเป็นบรรยากาศเที่ยงๆนะครับนะอยู่คอกไก่คือเขา <laughs> มาพี่น้องมาตอนเที่ยงนะครับ ผมคิดอยากเป็นตำบักทั่วพี่น้องนะครับตำบักทั่วนี่ ครับผมตำบักทั่วสุดๆนะครับใส่ปูดองหอมๆนะบ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้อง นะครับข้าวเหนียวบ่มีนะมื้อเนี่ยผมบ่ค่อยหิวข้าวก็เลยเอาเป็นอัน นี่เขาเป็นขนมจีนมากินกับ นะครับ สลัดผักกับเฮานะครับก็มีอันต้นหอมนี่พี่น้องนะครับมีต้นหอม แล้วก็มีสลัดนะครับที่สำคัญพี่น้องมื้อนี้ครับผม ปลาเผา2ตัวพี่น้อง นะครับ ปลาเผาสดๆนะครับปลาค่อใหญ่นี่ จากร้านนี่อย่างก็ล่ะร้านน้องสาวบ่นะครับอยู่ทางตลาดบ้านห้วยพี่น้อง นะครับผมโอ้เพิ่นย่างสดๆเลยไหม นะ ย่างสดๆแต่ว่าหนังผมบดบ่ได้ดอกเพราะว่ามันทรงสีเค็มนะ <laughs> หนังมันเกลือมันหลายพี่น้อง โอ้ยเมืองพุ่นนะพี่น้องมึง ป้าเดี๋ยวผมลอกให้มึง มานำเลยพี่น้องนำรถแล้วเนาะ เมืองครับ พี่น้องเมืองครับผมนี่แต่เนื้อ เมืองครับ โอ้ปลาเป็นตัวบักไงพี่น้องเอ้ย พี่น้องมึงเอารถเอา ผมไม่ได้บอกเล่นนี่เนี่ยมึง พูดอะ แต่ว่ากินแล้วมันระวังก้างนะผมบอกไว้ก่อน ปลาเผาตำบักทั่ว แซ่บๆนะครับผมนะบรรยากาศบ้านๆ เบิดปลาค่อนะพี่น้องผมมักกินอยู่หม่องเดียว นะพี่น้องฮู้บ่หม่องไหน คือหม่องนี้ครับพี่น้องเบิ่ง นี่ คือใส่มัน ผมมักหม่องนี้ล่ะ เบิ่งครับนี่ใส่บักไงเลยเนี่ย ใส่บักไงเลยครับผม แต่ว่ามันก็จะมีช่วงก้าง ระมัดระวังนะครับก้างมันเนี่ย นะ เดี๋ยวมันจะทิ่มคอ โอ้แซ่บนะ ผมไม่ได้กินโดนแล้ว โอ้ผมว่าผมลืมย่างลืมอย่างพี่น้อง ผมลืมส้มผัก นะ ส้มผักในตู้เย็นผมก็มีอยู่ผมลืมแหม ขอโทษหลายๆครับผม นะขอโทษหลายๆเอาไว้ EP หน้านะพี่น้องนะ ไปกินอยู่บรรยากาศทุ่งนาแซ่บๆโดดมื้อหน้านะครับเป็นปิ้งปลาส้มผักเนี่ยสุดยอด นะครับผมบอกไว้ก่อนนะ มีแต่เนื้อ เพิ่นขายปลานิลพร้อม นะเป็นปลานิลเผา พี่จ่าก็เลยเลือกก็เป็นปลาค่อ เพราะว่าอยาก นะครับ ผมอยากปลาค่อผมตั้งใจไปซื้อเลยนะ โอ้ ตำบักถั่วนี่เขาท่าเผ็ด จดน้ำกันพี่น้อง มื้อนี้นะครับเป็นเมนูที่มันค่อนข้างที่จะฝืดคอนะ เพราะว่ามันเป็นเมนูบ้านๆเป็นเมนูแบบ แห้งๆนะบ่มีน้ำสด เดี๋ยวหัวไปมั่งทีหลัง อันนี้ตัวสอง มีตัวเบมเบม ป้าถั่ว เดี๋ยวผมลอกหนังให้พี่น้องมึงกันบัดเนี่ย เอาผมลอกหนังสดๆเลยให้พี่น้องมึง โอ้ น้องมึงครับผม ผมพยายามสิบ่เฮ็ดให้ตัวมันขาดนะ ให้พี่น้องมึงสดๆเลยครับผม เนี่ย ไปกินน้ำมันระวังก้างนะผมบอกไปก่อน มีทิชชู่ ไม่ต้องอย่างมากมายดอก ขอเจาะใจคือเขาพี่น้อง นี่มึง ผมเจาะใส่อย่างเดียวพี่น้อง มึงกับผมนี่ พี่น้องมึงกับผม ใส่ยิ่งๆนะเหลืองอุ้ยหุย โอ้ นึงครับผม มันหยาบๆผมบอกไปก่อนนะ ปลามันมุนมันก็เลยหกทางหลัง มันบ่แม่นเมี่ยงนะ ที่แรกเพิ่นจัดชุดเมี่ยงมาให้ผมแหละแต่ว่าผมบ่อยากเมี่ยงพี่น้องนะครับผมอยากกินกับตำบักถั่วแซ่บๆจังซี่ล่ะ มันจะมีอรรถรสก็กัน อยากให้พี่น้องมานั่งกินผมจากมือเรื่องวะ โอ้เผ็ดนะบัดพี่น้องเลย ถึงเวลามั่งหัวฮะ บางคนนะครับมั่งหัวบ่เป็นฮะผมที่บอก นะพอได้หัวมาแบบนี้นะพี่น้อง นะ อันดับแรก เจาะแก้มกัน พอเนื้อที่อยู่น้ำแก้มนี่แหละ อันดับแรกเจาะแก้มครับผม อันนี้คือวิธีการมั่งหัวที่ถูกต้อง แล้วแต่คนถนัดเด้อ แต่พี่จ่ามักแบบนี้ครับผม นี่เจาะแก้ม พอเจาะแก้มเสร็จครับผมฉีกปากนี่ แต่ว่าเวลาฉีกแล้วครับระวังเล็บมันนะเอ้ยระวังแขวมัน มันจะออกมาเป็นสองชิ้น นะครับชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นทางส่วนของ มันสมองมันเอาไว้ก่อน นะเอามาเคลียร์ชิ้นนี้ก่อน นะชิ้นนี้จะมีพวกเหงือกมัน เหงือกมันกระดูดกินได้ครับผม แต่ว่าส่วนมากปลาเผาเนี่ยมันจะบ่มีอย่างหรอกมันจะแห้งนะครับมันบ่คือต้ม นี่ครับผม นะช่วงเหงือกนี่ ช่วงเหงือกแล้วก็ช่วงคางมันครับผมกินได้ นี่ครับเนี่ยที่อยู่ช่วงคางนะ นี่เป็นเนื้อเลยบ่มีกระดูกครับผมหรือบ่มีก้างเลยนะเนี่ยกินได้เลย บัดนี้ ส่วนที่เป็น ข้างบนมันเนี่ยหรือส่วนที่เป็นมันสมองมันเนี่ย มันจะมีหม่องแซบอยู่สองหม่องนะครับ หม่องแรกก็คือเป็นตา ปลา หม่องที่สองก็คือเป็นมันสมองนะครับเขาก็เลาะออกนี่ เลาะออก แต่ว่าปลาเผามันสิเฮ็ดยากกว่าปลาต้มนะครับถ้าปลาต้มนี่มันสิเห็นได้ชัดเลย นะครับพอเราออกเสร็จปุ๊บนะ นี่ ปลาเป็นแบบนี้ครับผมดูดบัดเนี่ยดูดทั้งปากนะ พอดูดเสร็จครับผมบี นี่ บีปุ๊บ นะครับตรงหมองเนี่ยมันจะเป็นสมองเนี่ยครับผมเป็นก้านสมองมัน แล้วก็ดูดกินไขมันมัน มันจะออกแบบนี้เลยอันนี้โอเคแล้วนะครับ โอ้ มันหยาบหยาบพี่น้องว้าถั่ว ตำบักถั่วกระแซบ <laughs> มือกับเปื้อน บ่ต้องอย่างมากมายพี่น้อง เบิดความแซ่บของปลากับไส้กับหัวให้นั่นแหละ ผู้ลงคนกับสิมักอย่างอื่น <laughs> สำหรับพี่จ่ามักแบบนี้ครับผม ผู้ลงคนนะครับ ไปกินปลาเผาเนี่ย บ่กล้าม้างก้างม้างหัว ผมบอกคำเดียวเลยว่าพลาดนะครับ ผู้ใดบ่ม้างนี่พลาดมากๆ ยากมากเลยนะ ไม่ต้องไปอายครับ <laughs> คันมันอายนะมันสิบ่ได้กินแนวแซ่บพี่น้องนะครับ บ่ต้องไปอายดอก มือเปื้อนเท่ากับล่างแค่นั้นแหละ นะ ทุกคนบนโลกมนุษย์ใบเนี่ยพี่น้องกินคือกันเบิดนะครับ ใส่มือจับใส่ปากกิน คือกันเบิด นะ ถ้าพี่น้องย่านเปื้อนมันก็บ่แซ่บแบบนะ ถ้าผู้ใดใส่ลุยพี่จ่านะ นี่เบิ่ง เป็นริมเป็นริมนะ มันต้องดูดนะครับ มันต้องดูดเอามัน มันจะได้รสชาติของ มันปลาที่แท้จริงพี่น้อง เบิ่งดูนะ นี่ เกาพี่น้อง เอา มันแล่นเข้าปากนะ ดังบัวไปเลยครับผม แซ่บ เอาละพี่น้องนะครับ เบิดพอดี โอ้ จวดน้ำก่อน แซ่บพี่น้องนะครับ ตอนเที่ยงๆ คือเก่าล่ะที่พี่จ่าเคยบอกนะครับนะ ว่าส้มตำกับตำบักถั่ว นะครับ มันจะแบบแซ่บมากๆ นะครับผม สำหรับผู้ที่ถามหาน้องนะครับ กับพ่อๆ กับน้องกับพี่จ่านะครับนะ ในวันหยุดคือเก่า บ่ต้องอหย่างมากมายพี่น้องนะครับนะ ปีใหม่นี่พี่จ่ากลับบ้านนะครับ ปีใหม่พี่จ่ากลับบ้าน ถ้าติดตามเมื่อแล้วกันว่าพี่จ่าจะมีเมนูอหย่างมานำเสนอนะครับนะ เดี๋ยวพี่จ่าจะ มื้อหั้นนะครับ เดี๋ยวพี่จ่าจะ แนะนำนะครับนะ แนะนำ บ่ว่าจะเป็นแม่พี่จ่า น้าพี่จ่านะครับ ครอบครัวพี่จ่านะครับนะ จะพามานั่งกินจัก EP หนึ่งพี่น้อง ถ้าติดตามเบิ่งนะครับนะ ถ้าติดตามเบิ่ง ถ้าเพิ่นบ่อายนะ ถ้าเพิ่นบ่อายเดี๋ยวผมพาเพิ่นมา ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ให้พี่น้องได้เห็น ให้พี่น้องได้รู้จักนะครับเนาะ ก็บ่ต้องอิหยังมากมายดอกพี่น้อง เอา สุดท้ายก็แล้วนะครับนะ เพียงแค่กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับผม ก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับ ให้กับพี่จ่านะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว บ่ต้องอิหยังมากมายพี่น้องนะครับนะ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวพี่จ่าจะขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ล่ะ แล้วกลับมาพบพ้อกับพี่จ่าคือเก่านะครับผม ในมื้อหน้า มื้อต่อไป ถ้าติดตามกันเบิ่งว่าจะมีเมนูอิหยังมานำเสนอครับผม สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ล่ะครับ สวัสดีครับผม